นี่ก้องนอกใจออยเหรอ และอีแก่นี่เป็นใครอะ
นี่แม่เราเองอะ
แม่เหรอ แม่ที่ไหนจะจับมือควงแขนกันขนาดนี้เนี่ย
เออทำไมเหรอ กูเมียก้องเองทำไมเหรอเด็กเปรตไม่มีปัญญาเลี้ยงเขาแล้วยังมาทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอีก
ปากดีนะไอ้ป้าตบกับแม่สักทีฮ่าฮ่ามาเลยอ้าว นี่เลย
พอแล้วออย เราเลิกพี่เจ้าโอเราเลิกกัน
ไอ้อีก้องมึงกลับมานะไอ้
ก้องอายที่จะคบกับคนแก่ๆแบบพี่เหรอ แล้วยังคบกับอีกเด็กสกอยนั่นอีกอะ
ก็ก้องเลิกให้แล้วไงครับ ก้องรักพี่เจ้าโอคนเดียวนะอ๋อดีกันนะ
อืม ก็ได้ แล้วก้องจะไปนอนบ้านพี่จริงๆเหรอ
ใช่ครับทำไมอะไปไม่ได้เหรอ
ไปได้ แต่ว่าที่บ้านอ่ะ พี่มีลูกสาวอยู่นะ ก็รุ่นราวคราวเดียวกับก้องนี่แหละ ดีแหละ เดี๋ยวจีนจะได้มีเพื่อน
ดีเลยครับ
งั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ จีนทำอะไรอยู่ลูก
เล่นโทรศัพท์อยู่ค่ะแม่ เอ๊ะ นี่แม่พาใครมา
แฟนแม่เองอ่ะ ชื่อก้อง
ยินดีที่รู้จักนะครับ
อย่าไปถือสาจีนมาเลย มันไม่ได้ใส่แบบพ่อมันอ่ะ
ผมไม่ถือสาหรอกครับ
งั้นเดี๋ยวก้องเอาของไปวางก่อนนะ พี่ไปเล่นไพ่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาซาบาระเฮกัน
ลูกของพี่อ่ะผมขอแล้วกัน
แม่นี่ ชอบเลี้ยงงูเห่าไว้ในบ้านจริงๆเลย
หอมเลย
หอมขนาดนั้นเลยเหรอกล้อง
เออเปล่าซะหน่อย กล้องแค่จะมาถามจีนว่ามีอะไรกินไหมอ่ะ
นี่หิวถึงขั้นมากินกางเกงยีนส์ของจีนเลยเหรอ
เออ เรียกนะมึงอ่ะ
จับมันเลยค่ะคุณตำรวจ มันจะทำไม่ดีไม่ร้ายลูกฉันอะ
นี่
แม่รู้ได้ไงอ่ะว่ามันจะทำร้ายหนูอ่ะ
ก็ฉันรู้นิสัยกล้องมันดีสิ ฉันว่าแล้วว่าต้องทำอะไรเร็วๆ ดีนะฉันจำหน้าแม่เธอได้อะจีน ก็ฉันเคยตบกับแม่เธอมาก่อนอะ
ฮะ ตบกันคืออะไรอ่ะ
เรื่องมันยาวอ่ะลูกเดี๋ยวแม่เล่าให้ฟัง
ย่อยฝากไว้ก่อนนะมึงอะส่วนมึงไอ้แก่แก่แล้วยังไม่เจียมตัวนะถ้ากูออกมาได้กูซื้อโรงให้มึงยายมานี่ไป
จับมาเลย คุณตำรวจจับมันเลยค่ะ ไป จับไปเลย จับไปเลย ไปเลย จับมันเลยค่ะ จับไปเลยค่ะคุณตำรวจ จับมันเลยค่ะคุณตำรวจ จับไปเลย เอาจับไปเลยค่ะคุณตำไปเลยอ่ะมึงจับไปเลย ไป ไป ไป